คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาค่ะก็เปิดหอผู้ป่วยหลอดเลือดสมองพร้อมอุปกรณ์ทันสมัยนะคะเพื่อดูแลผู้ป่วยอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาเปิดตัวหอผู้ป่วยหลอดเลือดสมองบนชั้นเจ็ดของอาคารวิจัยทางการแพทย์ค่ะเพื่อให้การดูแลผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองแบบครบวงจรโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ทวีลาภตั้นสวัสดิ์คณบดีคณะแพทยศาสตร์เป็นประธานเปิดงานค่ะพร้อมด้วยนายแพทย์ออมทรัพย์พิกุลนีผู้รักษาการแทนผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพาคณะผู้บริหารและบุคลากรทางการแพทย์ร่วมเป็นสักขีพยานค่ะหอผู้ป่วยแห่งนี้เกิดขึ้นจากความร่วมมือของทีมแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ที่ต้องการพัฒนาแนวทางการรักษาผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะพร้อมทั้งติดตั้งอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ทันสมัยสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับการฟื้นฟูสุขภาพของผู้ป่วยอาจารย์นายแพทย์พัฒพงศ์กาญจนพิพัฒน์กุลอายุรแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านประสาทวิทยากล่าวว่าการมีหอผู้ป่วยเฉพาะทางนี้จะช่วยให้แพทย์สามารถดูแลผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองได้อย่างใกล้ชิดและมีประสิทธิภาพค่ะทำให้ได้รับการรักษาที่เหมาะสมตั้งแต่ระยะเริ่มต้นซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญต่อการฟื้นตัวของผู้ป่วยและไม่ใช่การเพิ่มพื้นที่รักษาผู้ป่วยแต่ยังสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาในการยกระดับมาตรฐานการรักษาโรคหลอดเลือดสมองซึ่งเป็นปัญหาสาธารณสุขสำคัญด้วยค่ะ
การเปิดศูนย์หลอดเลือดสมองแห่งนี้นะครับก็มีวัตถุประสงค์ที่อยากจะให้ทุกท่านนะครับที่ได้มาใช้บริการนะครับได้รับการรักษานะครับอย่างมีประสิทธิภาพนะครับนอกเหนือจากผู้ใช้บริการแล้วเนี่ยศูนย์ของเราเนี่ยมีเป้าหมายที่จะให้ความรู้นะครับเพื่อป้องกันก่อนที่จะการเป็นโรคหลอดเลือดสมองด้วยครับกับชุมชนใกล้เคียงครับ
ส่วนทางด้านคณะกรรมาธิการการพัฒนาสังคมวุฒิสภานำโดยนางวราพัฒน์ไพพันรัตน์ลงพื้นที่จังหวัดชลบุรีเพื่อติดตามการส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนทุกกลุ่มทั้งเด็กผู้สูงอายุคนพิการและผู้ด้อยโอกาสโดยได้ประชุมร่วมกับนายธนนท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพร้อมลงพื้นที่ติดตามการดูแลเด็กเล็กที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองบ้านสวนรวมถึงสำรวจสถานการณ์ขอทานและคนไร้บ้านที่ถนนคนเดินพัทยานอกจากนี้คณะกรรมาธิการยังเสนอแนวทางแก้ไขปัญหาของกลุ่มเปราะบางเช่นเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุคนพิการผู้มีความหลากหลายทางเพศและกลุ่มชาติพันธุ์พร้อมทั้งสนับสนุนการพัฒนาชุมชนให้เติบโตอย่างยั่งยืนการลงพื้นที่ครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนและสร้างความเข้าใจในสังคมเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ทั่วถึงและเท่าเทียมค่ะ